BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ล้ำสมัย ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางถึงพรีเมียม โดยผสมผสานดีไซน์ที่โดดเด่นตามแนวคิด Ocean Aesthetic เข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะที่แข็งแกร่งและราคาที่แข่งขันได้รถรุ่นนี้ถือเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองของ Tesla Model Y และเป็นตัวแทนขององค์การรุกตลาดโลกของ BYD อย่างมั่นคงด้วยห้องโดยสารกว้างขวางอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ ดีไซน์ภายนอกของ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ล้ำสมัยโดดเด่นด้วยแนวคิดการออกแบบ Ocean Aesthetic ซึ่งเน้นความโฉบเฉี่ยวลื่นไหลและมีความล้ำหน้าทางอากาศพลศาสตร์ จอเด่นด้านดีไซน์ภายนอก ด้านหน้า มาพร้อมกระจังหน้าแบบปิด Close Off Grille ที่เน้นความล้ำสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบเรียวผสานเข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว สื่อถึงความล้ำหน้าและเทคโนโลยีขั้นสูง ด้านข้าง เส้นสายตัวถังโค้งไหลลื่นพร้อมหลังคาที่ลาดเอียงแบบรถคูเป้ ให้ภาพลักษณ์สปอร์ตหรูหรามือจับประตูแบบเรียบกับตัวถัง Flush Door Handle และกระจกมองข้างทรงเพรียวลดแรงต้านลม ด้านท้าย โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดที่พาดยาวเต็มความกว้างของรถสร้างความรู้สึกทันสมัยและกว้างขวาง เสริมด้วยสปอยเลอร์และประตูท้ายดีไซน์โค้งเว้าดูปราดเปรียว ล้อแม็ก ติดตั้งล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตที่เข้ากับรูปทรงของตัวรถ เพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการขับขี่ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่กลมกลืนระหว่างความสปอร์ต ความหรูหราและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่ดูทันสมัยและแตกต่างอย่างมีสไตล์ ภายในห้องโดยสารของ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ ความสะดวกสบายและวัสดุพรีเมียม เบาะนั่ง เบาะนั่งหุ้มหนังนัปป้าคุณภาพสูงมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่และ หก ทิศทางสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ทั้งยังมีระบบระบายอากาศและทำความร้อนเพื่อความสบายสูงสุด วัสดุตกแต่ง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุหนังวีแกนที่ครอบคลุมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพิ่มสัมผัสที่หรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พื้นที่ภายใน ด้วยการออกแบบที่เน้นความโปร่งสบายและพื้นที่กว้างขวาง ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีและฟีเจอร์ล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสหมุนได้ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เพื่อการเชื่อมต่อที่ราบรื่น หน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและทันสมัย ระบบเสียง Dynaudio สิบสอง ลำโพง มอบประสบการณ์เสียงระดับพรีเมียมสำหรับทุกการเดินทาง ระบบชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู รองรับการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย บรรยากาศและสิ่งอำนวยความสะดวก ไฟสร้างบรรยากาศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี ปรับเปลี่ยนตามอารมณ์และความต้องการของผู้โดยสาร หลังคากระจกพาโนรามาพร้อมม่านไฟฟ้า เพิ่มความโปร่งสบายและสามารถควบคุมแสงแดดได้ตามต้องการ ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Zone ให้ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหราและทันสมัย ด้วยการผสมผสานระหว่างวัสดุคุณภาพสูง เทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียด เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน สมรรถนะของ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับสมรรถนะที่น่าประทับใจ โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางขับขี่ ดับเบิลยู แอล ที พี สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แบตเตอรี่ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง Blade Battery รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี กำลังรวม สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดรวม หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง สี่จุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางขับขี่ ดับเบิลยู แอล ที พี สี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แบตเตอรี่ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง Blade Battery เทคโนโลยีและคุณสมบัติเด่น มอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์หลังสามารถหมุนได้ถึง สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาที ซึ่งเป็นหนึ่งในมอเตอร์ที่เร็วที่สุดในรถยนต์ผลิตจำนวนมาก ระบบขับเคลื่อน ใช้เทคโนโลยี e-platform สามจุดศูนย์ ของ BYD ที่รวมแบตเตอรี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรถ เพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนัก โหมดการขับขี่ มีให้เลือก สาม โหมดได้แก่ Normal Eco และ Sport ระบบควบคุมแรงบิดอัจฉริยะ iTac ช่วยเพิ่มความเสถียรและการยึดเกาะถนนในทุกสภาพการขับขี่ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทรงพลังและทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ไฟฟ้าที่มีสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัย ความเร็วสูงสุดของ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เค เอ็ม เอช สำหรับทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางขับขี่ ดับเบิลยู แอล ที พี สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี กำลังรวม สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดรวม หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง สี่จุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางขับขี่ ดับเบิลยู แอล ที พี สี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทั้งสองรุ่นใช้แบตเตอรี่ BYD Blade Battery ขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ไฟฟ้าที่มีความเร็วและประสิทธิภาพสูง ราคาอย่างเป็นทางการของ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทย BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง รุ่นย่อยพร้อมราคาดังนี้ รุ่นพรีเมียม ขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับแบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ดังนี้ รุ่นพรีเมียม ระยะทางวิ่งสูงสุด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร รุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance ระยะทางวิ่งสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษจากตัวแทนจำหน่ายบางแห่ง เช่น BYD ชลบุรีออโตโมทีฟที่เสนอราคาพิเศษ รุ่นพรีเมียม หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมข้อเสนอเพิ่มเติม เช่นดาวน์เริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน และของแถมอื่นๆ เช่นฟิล์มกรองแสง เอ็กซ์ ยู วี Max Ceramic มูลค่า สามหมื่น บาท และแพ็กเกจ อาร์ อี วี อี อาร์ Care ที่รวมประกันภัยชั้นหนึ่งและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน แปด ปี หมายเหตุ ราคาดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นและเงื่อนไขของแต่ละตัวแทนจำหน่าย แนะนำให้ตรวจสอบกับโชว์รูม บี วาย ดี ใกล้บ้านคุณเพื่อข้อมูลล่าสุดและข้อเสนอที่ดีที่สุด You very welcome. หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BYD Sealion เจ็ด หรือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ อย่าลังเลที่จะถามได้ทุกเมื่อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ BYD Sealion เจ็ด พลังแห่งอนาคตที่คุณสัมผัสได้วันนี้ สวัสดีครับ ค่ะ